สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันจันทร์ก็คือวันนี้นะครับ จนถึงวันพฤหัสต้นกับนี้ขออนุญาตลาหยุดนะครับ ไปพักผ่อนที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้านะครับ แต่การอัปเดตสินค้าเรายังมีเช่นเดิม ในวันนี้นะครับเราจะอัปเดตในช่วงตอน บ่ายๆนะครับสำหรับการอัปเดตสินค้าแล้วก็มาพบกันอีกทีคือในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสน่าจะเป็นการอัปเดตในช่วงสายๆนะครับสำหรับการจัดส่งเนี่ยขออนุญาตจัดส่งได้วันศุกร์ถึงวันเสาร์นะครับ เป็นต้นไปเลยสำหรับการจัดส่งสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันเลยครับ แหวน turquoise แถวประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วย turquoise ประดับเพชร 40 เม็ดรวม 60 ตังค์น้ำหนักรวม 8.40 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขายเพียง 25,000 บาท สวยงามตระการตามากๆเลยนะครับสำหรับแหวนวงนี้ turquoise นะครับ หรือที่คนไทยแต่โบราณเนี่ยเราเรียกว่ามูลนกกระเวกนะครับ ชื่อเพราะนะครับสำหรับตัว turquoise ทั้ง 3 เม็ดเนี่ยสวยแล้วก็เป็นสี top เลยเนื้อเนียนนะครับ แล้วก็ตำหนิน้อย ส่วนตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี มาในดีไซน์ที่ใส่ง่ายๆ แล้วก็เต็มหน้านิ้วนะครับสำหรับ ตัว turquoise นะครับ เรามีความเชื่ออีกด้วยนะครับ มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งนะครับที่ช่วยนะครับปกป้องแล้วก็คุ้มครอง ป้องกันความชั่วร้ายต่างๆ แล้วก็สิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ที่สวมใส่นะครับ เกิดความล้มเหลวไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ งานมาในสภาพที่สมบูรณ์ ใส่ยังไงก็เต็มหน้านิ้ว ราคาดีจับต้องได้ CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรเดี่ยวไซส์กรัตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยเพชร 2 เม็ดรวม 2.05 กะรัตนะครับ น้ำ 98 หรือว่าน้ำ FSI2 น้ำหนักรวม 3.78 กรัม หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 0.8 คูณ 0.8 เซนติเมตร ราคาขาย 165,000 บาท ราคาดีมากๆเลยสำหรับงานต่างหูเพชรไซส์กะรัตนะครับ ตกเม็ดละ 80,000 กว่าบาท คุ้มมากๆ เม็ดละกะรัตกว่านะครับพี่ๆ ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟแล้วก็ข้างในนะครับ เขาก็จะมีตำหนินะครับในเนื้อเพชร แต่ว่าพี่ๆจะได้ ตัวเพชรที่เล่นไฟดี แล้วก็เพชรขาวน้ำขาวนะครับ ส่วนเรื่องของราคาอย่างที่ต้นได้อธิบายไปนะครับ ว่าถือว่าได้ต่างหูไซส์กะรัตเม็ดใหญ่ๆ ใส่ได้นะครับในราคาที่ถูกมากๆ ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูนะฮะก็จะเห็นเต็มแบบนี้เลยเห็นไหมครับ งานฝังงานอะไรเนี่ยยิ่งช่วยทำให้ตัวเพชรเนี่ยดูใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานต่างหูเพชรเดี่ยวนะครับ ที่น่าซื้อน่าใช้ใส่ได้ในทุกๆโอกาส CF ได้เลยครับ จี้ไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยไพลินไทยนะครับ น้ำหนักรวม 6.88 กรัม หน้ากว้างจี้ 2.8 คูณ 3.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 16,900 บาท สวยมากๆเลย แล้วก็เป็นงานเก่านะครับ ที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวเรือนนะครับ ด้านบนเขาจะเป็นเรือนฉัตรหมุนได้ แล้วก็จะทำเป็นตุ้งติ้ง ใส่ง่ายครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับ ใส่กับโชเกอร์ หรือว่า สร้อยคอใหม่ก็ได้ เพิ่มความ ดูดีนะครับ เพิ่มสไตล์ให้กับทุกๆการแต่งตัว ขนาดก็จะใกล้เคียงกับเหรียญ10นะครับ เวลาใส่ขึ้นคอก็สวยประมาณนี้ พี่ๆนะครับที่ชอบงานไทยๆ โดยเฉพาะงานจี้แบบนี้ กด CF กดจองได้เลยครับ จี้เพชรซี่เรือนทองฉลุลายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเพชรซี่แบบไม่รองซับ น้ำหนักรวม 25.87 กรัม หน้ากว้างนะครับ 4.4 คูณ 5.3 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 49,500 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ เป็นจี้งานเก่าแท้ๆเลย เขาจะเป็นเหมือนจี้ขุดนะครับ ทองเยอะ น้ำหนักดี แล้วก็ตัวทองเนี่ยแน่นหนาดีนะครับ ลวดลายฉลุสวยงามละเอียดละออ แล้วก็ประดับด้วยเพชรซี่ครับ ตัวเพชรซี่ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ก็คือโดยรวมของชิ้นงานเนี่ยเป็นงานเก่าที่น่าซื้อน่าใช้ แล้วใส่แล้วขึ้นคอก็จัดเต็มเห็นชัดแบบนี้ดูสวยตระการตานะครับ ไม่ใช่จี้ชิ้นเล็กเป็นงานชิ้นใหญ่ CF เลยครับ แหวนไพลินเหลี่ยมประกบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยเจรไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เพชร 8 เม็ด รวม 12 ตังค์น้ำหนักรวม 5.40 กรัม ขนาดแหวน 54.5 ราคาขายเพียง 16,900 บาท วงนี้นะครับ ตอนที่ต้นได้มาเนี่ยสะดุดตาอย่างแรกเลยคือความสวยของไพลินไทยนะครับ สีสวยมากๆ เจียระไนเหลี่ยม แล้วก็ถูกนำมาฝังประกบแบบไร้หนามนะครับ ซึ่งงานฝังแบบนี้ทำใหม่ราคาแพงมาก แล้วก็ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือดีๆนะครับ มาในตัวเรือนใส่ง่ายๆ ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิง ดีไซน์สวยพี่ๆที่รักงานไพลิน ชอบงานแบบเรียบๆนะครับ เน้นซื้อแล้วได้ใช้งานบ่อยๆ โดยเฉพาะใส่ทำงานได้วงนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ อยากให้มีไว้จริงๆสำหรับพี่ๆที่ชอบงานเรียบๆหรูๆ กด CF กดจองได้เลยครับ แหวนพลอยแถวประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมไพลินและก็มรกต ประดับเพชร 36 เม็ดรวม 42 ตังค์ น้ำหนักรวม 8.31 กรัม ขนาดแหวน 49 ราคาขาย 24,500 บาท งานดีมากๆ เป็นงานเก่าที่มีคุณภาพนะครับ ประการแรกเลยนะฮะ ทองเยอะ ทองหนาจับแล้วนะครับ หน่วงเลย หน่วงมือก็คือทองเยอะแล้วก็ดีจริงๆ ส่วนตัวพลอยนะครับ เขาก็จะประดับทั้งทับทิมมรกตแล้วก็ไพลิน เจียระไนเหลี่ยมฝังแบบไร้หนามแบบนี้ งานเนียบดีนะครับ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเก่าที่น่าซื้อน่าใช้ ใส่ได้บ่อยๆครับ เป็นงานดีไซน์นะครับ แบบวินเทจใส่แบบร่วมสมัยนะครับ ดูสะดุดตามากๆด้วยสีสันของตัวพลอยที่นำมาประดับ และเวลาใส่เนี่ยก็จะได้หน้ากว้างกำลังดี งานดีมีคุณภาพ CF ได้เลยนะครับ แหวนมุกเซาซีประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็น Platinum PT 900 ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยมุกเซาซีนะครับ สีขาวเม็ดใหญ่ขนาด 15.7 คูณ 15.8 มิลเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 16 เม็ด รวม 1.92 กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม 22.39 กรัม ขนาดแหวน 5.5 ราคาขายคุ้มมากๆเพียง 59,900 บาทนะครับ ถูกคุ้มดีนะครับ 1 ในเรื่องของราคานะครับ แค่ตัวเรือนเพชรกับตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็เม็ดใหญ่ ตกเม็ดละประมาณ 12 ตังค์นะครับ ส่วนมุกเซาซีก็เม็ดใหญ่ ตัวมุกนะครับ luster ดี มีตำหนิบนพื้นผิวบ้างเล็กน้อย มันวาวดี ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วสะดุดตานะครับ แหวนมุกวงนี้อยากให้พี่ๆนะครับ มีไว้จริงๆเลยถ้าพี่ๆชอบงานมุกอยู่แล้ว เพราะว่าคุ้มในหลายๆประการนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยร่วมสมัยใส่ออกงานใดๆ ก็โดดเด่นแน่นอน CF นะครับ แหวนเลมอนควอตซ์ประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเลมอนควอตซ์เจียระไนรูปดาวนะครับ ประดับเพชรกุหลาบ 50 เม็ด รวม 50 ตังค์น้ำหนักรวม 10.87 กรัม ขนาดแหวน 46.5 ราคาขายเพียง 22,500 บาท น่า F มากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ ดูสีของเลมอนควอตซ์เห็นไหมฮะ สีสวยนะครับ แล้วก็ประกายดีได้เลมอนควอตซ์เม็ดใหญ่นะครับ มาในตัวเรือนที่น่ารัก ใส่แล้วเห็นชัดจัดเต็มมากๆเลย เลมอนควอตซ์เป็นอัญมณีนะครับ ที่ช่วยเสริมด้านความโชคดีนะครับ ดีไซน์น่ารักมากๆ แล้วก็ราคาเบาจริงๆ CF ได้เลยครับ แหวนลูกแพรประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดย่อนะครับ ด้วยทับทิมพม่า แล้วก็ประดับโดยรอบนะครับ ด้วยพลอยหลากสี ประดับเพชร 26 เม็ดรวม 26 ตังค์น้ำหนักรวม 7.77 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 19,500 บาท น่ารักมากๆนะครับ งานหวานนะครับ แล้วก็มาในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนนะครับ รูปลูกแพรประดับ ตัวทับทิมพม่านะครับ เป็นเรือนยอดสีชมพูหวานมากๆ แล้วก็ประดับด้วยพลอยหลากสี เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี เป็นหนึ่งชิ้นงานที่ใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็เห็นชัด ไม่ใช่แหวนป๊อกแป๊กนะครับ ก็คือเป็นงานที่มีคุณภาพ แหวนแบบนี้น่าซื้อน่าใช้ที่สำคัญนะฮะ ช่วยปรับรูปนิ้วเราเนี่ยให้ดูเรียวงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วย งานน่ารักกด CF ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ จากใจเลยที่เมตตานะครับ แล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาทางพี่ๆนะครับที่ CF สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านพี่ๆที่มา เลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับแล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันละกันครับสำหรับวันนี้นะครับต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันละกันด้วยแล้วพบกันอีกทีนะครับบ๊ายบาย